สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรี จะบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ยังไม่ถูกนัก เหมือนว่าจะมีการปรับปรุงเพื่อจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ถ่ายรูปเซลฟี่แนววินเทจไปก่อนแล้วกัน สถานที่แห่งนี้คือโรงงานกระดาษร้าง ซึ่งปิดตัวลงและปล่อยทิ้งร้างมาเนิ่นนานมากแล้ว โดยภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นในส่วนของด้านหลังของโรงงานกระดาษ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของโรงงานกระดาษดีกว่าครับ อาคารหลังนี้ก็ถือว่าเก่าเลยทีเดียว ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสถานที่ใด ดูแล้วน่าจะมีความเก่าแก่ไม่น้อยเลย โรงงานกระดาษแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย ติดกับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ตอนที่ผมไปก็กำลังมีคนงานกำลังทำงานอยู่ ก็ยังไม่ได้เปิดให้เข้าชม แล้วก็ถ้าเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แบบสั้นๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม คลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ